สวัสดีค่ะวันนี้เราพามาทำอาหารไทยกันนะคะ วันนี้เราจะทำเมนูลาบอีสานนะคะ ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องมาเตรียมวัตถุดิบกันก่อนนะคะของวัตถุดิบของเรามีไม่ยากค่ะก็มีพริกแดงจินดามีหอมแดงนะคะแล้วก็ เตรียม ในส่วนของหมู เครื่องในนะคะเครื่องในหมูเนี่ยเราสามารถที่จะใช้เซี่ยงจี้ตับ แล้วก็ อื่นๆได้นะคะไส้หมูได้นะคะ ส่วนตัว หนังหมู ขาดไม่ได้เลยนะคะถ้าเราได้หมูแล้วยังไงเราก็มีหนังหมูอยู่แล้วค่ะที่นี่มันจะขายเป็นหมู3ชั้นนะคะแล้วก็แยกหนังออกมาแล้วก็ต้มซอยหั่นไว้ก่อน ส่วนเครื่องในเราก็จะมาหั่นทีหลังแล้วก็ เอาไปลวกให้สุกอีกทีหนึ่งนะคะ ตอนนี้เมื่อเราเตรียมวัตถุดิบเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เตรียมตัวที่จะมาต้มน้ำนะคะ ต้มน้ำให้เดือดนะคะแล้วก็นำเครื่องในลงไปลวกนะคะ ก็ใช้ตะแกรงนะคะในการ รองเครื่องในเพราะว่าเวลาเราตักขึ้นมาเนี่ยมันจะได้ ขึ้นทั้งหมดนะคะแล้วก็หม้อที่เราใช้อยู่เป็นหม้อเครื่องใช้ไฟฟ้าเล็กๆค่ะ เพราะว่าที่นี่ไม่ค่อยสะดวกมากเท่าไหร่นะคะสำหรับอุปกรณ์ ก็ใช้ของเท่าที่มีเนาะ หนังหมูที่เตรียมไว้ก็เอามาอุ่นสักหน่อยก็คือลวกซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอนนี้ถึงขั้นตอนที่เราจะมาเตรียม เนื้อหมูแล้วนะคะหมูบดที่เราได้มาเนี่ย มันยังแข็งอยู่นะคะแล้วก็ต้มน้ำแล้วก็เอาหมูเข้าไปรวนจนสุกเลยนะคะใส่น้ำ เยอะกว่าหมูนิดหน่อยนะคะแล้วก็รวนหมูจนสุกนะคะคนไปคนมาคนไปคนมานะคะ เมื่อหมูสุกแล้วนะคะก็ไปเตรียมใส่ในภาชนะได้เลย จากนั้นก็ เตรียมสิ่งที่เราเตรียมไว้ทั้งหมดก็คือเครื่องในหนังหมูนะคะ หอมแดงซอยพริกซอยนะคะ พร้อมกับเครื่องปรุงรสต่างๆก็จะมี น้ำปลาน้ำมะนาวพริกป่น ปรุงรสด้วยผงชูรสแล้วก็รสดีนะคะ สัดส่วนที่ใส่อยู่ก็คือพริกป่น2ช้อนนะคะน้ำปลา1ช้อนน้ำมะนาว2ช้อน ผงชูรสนิดหน่อยนะคะใครชอบมากอร่อยมากก็ใส่เยอะหน่อยนะคะ ที่บ้านเรียกผงนัวนะคะตรงนี้ ที่สำคัญลาบอีสานต้องขาดไม่ได้มีข้าวคั่วนะคะ ใส่ไปเลย2ช้อน คนให้เข้ากัน แล้วก็ น้ำซุปค่ะน้ำซุปที่เรา ลวกหมูเมื่อกี้นะคะ เป็นน้ำอุ่นนะคะ น้ำซุปเนี่ยเราใส่ไปประมาณ 6-8 ช้อนนะคะ จากนั้นเราก็มาซอยสะระแหน่ต้นหอมผักชีนะคะแล้วก็โรยหน้าแล้วก็ไป คนคุเลคุเลได้เลยนะจ๊ะ แล้วก็เตรียมตัวตักชิมได้เลยค่ะแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับลาบอีสานง่ายๆใช่ไหมคะ
เสร็จแล้วค่ะ อาหารที่ได้ ชิมกัน
อร่อยค่ะ เสร็จแล้วก็ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟนะคะ ตกแต่งด้วยสะระแหน่แล้วก็ผักชีนะคะ ผักเท่าที่มีนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมี กะหล่ำปลีรูปหัวใจหรือว่าผักอื่นๆสามารถที่จะเอามากินเป็นกับแกล้มได้ หากใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ